สวัสดีค่ะ ครูหทัยทิพย์สุขใส รับราชการมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว วันนี้ก็รู้สึกใจหายนะคะ ที่จะได้มาย้อนรอยในการรับราชการของตนเอง ถามว่าเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อไหร่นะคะ แต่ฉันเองนั้นรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนปากชมวิทยาเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ สี่ ที่โรงเรียนเชียงคานนะคะ ปฏิบัติราชการอยู่ที่โรงเรียนเชียงคานกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ได้ตำแหน่งอาจารย์สามระดับเจ็ดที่นั่น ก็ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยในขณะนั้นนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ในตำแหน่งอาจารย์สามระดับเจ็ด ปัจจุบันก็รับราชการอยู่ที่จุฬาภรณ์มากว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะสำหรับความประทับใจและความภาคภูมิใจในชีวิตราชการนะคะ ตัวฉันเองนั้น ภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่อยู่โรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลางแล้วก็ขนาด ใหญ่ โรงเรียนจุฬาภรณ์ถือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เพราะว่าเป็นโรงเรียนประจำนะคะดิฉันก็ภาคภูมิใจที่ว่าได้ใกล้ชิดกับนักเรียน นอกจากเราจะให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ ให้แรงบันดาลใจ กับนักเรียนแล้วเรายังสามารถที่จะได้มีโอกาส อบรมในเรื่อง คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ ค่านิยมที่พึงประสงค์ อบรมให้เขามีจิตวิญญาณของความเป็น คนที่สมบูรณ์ อันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ร่วมงานกับ ท่านผู้บริหาร คณะครู แล้วก็ ทีมงาน ที่มีความ เข้มแข็งมี เป็นทีมงานที่มีมาตรฐานนะคะนี่ก็ถือว่าได้มีส่วนร่วมในการ ทำงานที่สร้างความ ภาคภูมิใจให้กับ ตนเองนะคะ สำหรับรางวัล แห่งความภาคภูมิใจในการทำงานนะคะ แม้ฉันคิดว่ารางวัลไม่ใช่ปลายทางฝันแต่ ก็ถือว่าเป็นยาหอมอันฉ่ำชื่นหวานนะคะแต่ฉันเองนั้นก็มีโอกาสได้รับรางวัล ครูภาษาไทยดีเด่นของครุสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นก็ได้รับรางวัล Teacher Award รางวัล ครูเกียรติยศและเกียรติยศเข้มแข็ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สุดท้ายก็จะเป็นรางวัล Teacher Award อ่า โอเบก Award นะคะ โอเบก Award เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ในสาขา ภาษาไทยด้านส่งเสริมวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสที่คุณครูหทัยทิพย์สุขใสของพวกเรา จะเกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในฐานะผู้บังคับบัญชา ในฐานะผู้ร่วมงาน มีความรู้สึกใจหาย เสียดาย ที่คุณครูหทัยทิพย์สุขใสของเรา จะอำลาชีวิตราชการไปเป็นข้าราชการบำนาญ ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับท่าน ทราบว่านะครับท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการอบรมสั่งสอนศิษย์ทำหน้าที่ได้อย่างดี รวมทั้งการประพฤติตนอยู่ในหลักของจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ และอีกฐานะหนึ่งก็คือผมในฐานะเองก็เป็นน้องชาย ครับ เห็นว่าพี่ๆนั้นนะครับได้ ให้ความร่วมมือในการทำงาน ให้การทำงานของพวกเรานั้นมีความราบรื่นเรียบร้อย จนเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ ส่งผลให้โรงเรียนของเรานั้น มีคุณภาพไปสู่ทัดเทียมของโรงเรียนนานาชาติตามวิสัยทัศน์และอุดมการณ์ของพวกเรา ท้ายที่สุดนี้ขออำนวยพรให้คุณครูหทัยทิพย์สุขใสของพวกเรา จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิตของการเป็นข้าราชการบำนาญ หากคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการปลอดโรคปลอดภัย และมีความสุขตลอดไปครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้บริหารคณะครู และก็บุคลากรทุกภาคส่วนนะคะที่ได้ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้ตัวฉันเองนะคะรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เข้าใจว่าหลายท่านคงเหน็ดเหนื่อยกับการเตรียมงานภารกิจของทางโรงเรียนที่จะรับภาระ ในวันข้างหน้าต่อไปแต่ว่า ทุกฝ่ายก็ได้มีความตั้งใจที่จะจัดงานให้ตัวฉันเองนั้นนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอส่งเป็นกรอนนะคะ ขอส่งต่อไม้พายถ่ายถึงฝั่ง ขอฝากฝังอุดมการณ์งานฝึกฝน ให้คนแจวเรือพายข้ามสายชน รู้ฝั่งพ้น วิกฤตพิชิตชัย ขอขอบคุณผู้ร่วมงานการเกษียณ ส่องแสงเทียนมุทิตาพาสดใส ร่วมยินดีวันนี้สู่เส้นชัย ทางสายใหม่ หกสิบเอ็ด เสร็จงานครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ปาเจ รา จาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา